นี่ค่ะ หลังจากที่เมื่อกี้แวะถ่ายรูปชมวิวนะคะ โอ้โห
ชิดขวา
ก่อสร้างอะไรอยู่
กลับก็เยอะ มาก็เยอะ หมอกก็เต็มเลย
หน้านี่มันเป็นไงเนาะ
รถกลับก็เยอะแล้วนะคะ
หน้านา ยังจะนี่อะไรเขาเนี่ย
แต่ถ้า มันเก่าแก่เขาหรือเปล่า
ไม่ใช่แล้ว
เอาไอ้ที่เป็น
ร้านค้าว่ะ
ที่ชมวิวเขาเอง
เนี่ยเขาปิดแต่แล้วเองนะ
ขอโทษ
เออ
มันเป็นร้านค้าเพนเนี่ยดูที่คำเคิมมีเนี่ยขายของเนี่ย
อืม
เขาทำเป็นลวดลายไปหมด
ไปอย่างตะกี้นี่
โอ้โห เพื่อนดู
จุดชมวิวเขา
ช่างจะปั้นเนาะ
เดี๋ยวไลฟ์เดี๋ยวถ่ายให้เพื่อนดู ทาการเดินทางสักพัก เดี๋ยวเราจะไปไลฟ์ใน
โอ้โหรถติด
Facebook แล้วนะคะ
เราไปแค่ตอนนั้นเราไปจอดแป๊บเดียวมันขึ้นมาเยอะเลยเนี่ย
อืม
อืม
เมื่อกี้น่าจะกอดขากลับ น่าจะง่ายกว่า
อืม
เออ เมื่อกี้ก็ลืมคิดจอดขากลับดีกว่าเลยเมื่อกี้
อ๋อ
ไม่น่าเลย
รถน่าจะเต็มป่าวะตรงนั้น
อ๋อเขาต้องมีสำรองอะจ้ะ เขาต้องมีให้คนเยอะอะจ้ะ
รถจอดได้เป็นร้อยคัน
ค่ะ มันต้องเป็นพันกว่าแน่นอน
น้ำมนต์ดูจักรยานนะเอาไปสักคันมา
ปั่นจักรยานกันหมดเราอะ คนละคัน
เยอะมาก
อ่องโจรก็มี
นี่
ไง
นี่แพรวา
เห็นไหม
แพรวานี่จักรยานนี่
นี่ช่างดูสิ
นี่
หมอกเต็มเลย
จักรยานแพรวาเห็นไหม
โหดูข้างหน้าดิเพื่อนๆดู
นั่นนะ
นู่น
จอดอยู่นะเห็นไหมของแพรวาเปล่าลูก
ติดยาวเลย เหมือนเทศกาลอะไรบางอย่าง
นี่
เออน่ะของแพรวาเปล่า
มันเป็นเสาร์อาทิตย์ด้วย
ใช่ไม่ใช่ลูก
เอ๊ะ
อ๋อวันนี้วันเสาร์
ใช่ไม่ใช่เหรอลูก กล้อง ที่ขับรถติดเนี่ย
ตอนนี้เคลื่อนไม่ได้เลย
อะไรนะโครงการอะไรนะ
นี่นะคะ
โครงการพัฒนา
พื้นที่ลุ่มน้ำก้อน้ำก้อเนี่ยน้ำชุนเออนี่จริงๆ
อันนี้
ลุ่มน้ำก้อ
เนี่ย น้ำก้อน้ำชุนที่ออกโทรทัศน์เลย
ชุน
ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว
อันนี้ก็คือจุด
ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวจ้ะ
เหมือนเป็นจุดถ่ายรูปแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะ
ข้างล่าง นู่นข้างล่าง
มีลูกศรให้เราลงไปเห็นไหม ตอนนี้ขากลับอ่ะไม่มีรถแล้วนะคะ เนี่ย มีแต่ขาที่เราจะไปนี่แหละ นี่ ป้าปิดเลยก็ได้มั้งหรือว่ายังไง เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเขาไปไหนกัน เราก็ต้องตามเขาไปอยู่แล้ว ไม่ใช่นี่กดออกเลย อ่ะแล้วก็เอามาถ่ายเก็บไว้มา ชาร์จแบต
นี่เขาเดินไปแล้วว่า ไม่ทันใจอ่ะดูรถเขาจอดไว้เนี่ย
รถเขาอยู่ไหนก็ไม่รู้
เนี่ยรถเขาออกไปเนี่ยเขาเดินปิดประตูตึ้มเดินมาเนี่ย
โอ้รถจอดไว้เนี่ย
อ๋อ คือ
รถน่าจะติดยาว
บางกลุ่มนะคะ ก็มีการจอดรถไว้แถวนี้นะคะ แล้วก็เดินนะคะ ใช้วิธีการเดิน แต่ว่าการเดินนี่คืออันตรายนะคะ
เดินไม่ไหวแล้ว
ไปไม่ไหวมันก็เดินนะดู
มันน่าจะอันตรายค่ะเพื่อนๆเพราะว่า เออ รถมันก็ติดเยอะด้วยไงแล้วเขาก็เดิน
มาก มากลงยับเลยล่ะ
จักรยาน
มันใกล้ถึงแล้วเหรอเขาทำไมเขาเดินวะ
มันน่าจะใกล้ถึงแล้วแหละ ถ้างั้นเขาคงเดินไม่ได้หรอก
เออจักรยานเนี่ยนี่
เอามั้งเนาะ เอามั้ง
เข้าใจเนาะทำรั้วนั้นน่ะ
อ๋อไม่ได้คาดเข็มขัดค่ะเพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะจ๊ะ
โอ้โห
อันนี้น่าจะเป็นบ้านคนไหมอ่ะ
บ้านคนรวยอ่ะไม่ดู
น่าจะเป็นบ้านเขานะคะเนี่ย อันเนี้ยหลังเนี่ย
ก็มา
น่าจะเป็นบ้านเขา
ถึงติดกล้องไว้เลยอ่ะ
โอ้โหบ้านเขาแบบสวยมากเพื่อนๆโอ้โหถ้าเป็นบ้านคนนี่คือแบบ
โอ้ติด
ใช่อะค่ะ บ้านน่าจะเป็นบ้านเขาบ้านบ้านตากอากาศหรืออะไรแบบเนี้ย
บ้านตากอากาศเขาเอง
กล้องสารพัดเลยอ่ะเขาเรียกอะไรวะน่ะ
เนี่ยสวยมากเลยค่ะ
มลฉัตร
โอ้สวยมากสวยมาก
พวกดาราเปล่าวะ
เพื่อนๆดูดิ
มลฉัตรเนี่ย มลฉัตร บ้านมลฉัตร
ถามว่าคุ้มไหม
มันทะเลาะ
จากสุโขทัยมาคุ้มนะคะ คุ้มจริง
ดูกล้องติดหน้าดูเลยโอ้โห
ๆ ได้มากินบรรยากาศ ฝนก็ตกปล่อยๆนะคะ
อืม
กินขนมไหมลูกแม่ซื้อขนมมาให้อ่ะ กินทาโร่ไหม
ขัดใจกันไม่ได้
ทาโร่คนละห่อกับพี่อ่ะ
เลี้ยงหมากันไว้น่าดูเลยอ่ะ
พี่กินไปแล้วห่อหนึ่งให้น้องห่อหนึ่ง
กินแล้วให้หมดก่อนอ่ะ
เอากินเลยจะไม่ต้องว่า
มีของน้องห่อหนึ่งไม่ต้องมันละนมน้องอันนั้น
ไม่ต้องบอกว่า
ทำหญิงขัด
แพรวานี่นมของหนูนี่ ไม่หนาวไม่หนาวก็เก็บไว้
ไม่เน่าเอาไหมแม่ไม่เน่าก็ไหมแม่
อ๋อไม่เนาอันนั้น ไปแล้ว แม่เอาอันนี้ให้หน่อยมีหวีกับครีม
เดี๋ยว เดี๋ยว เอา
ข้างทาง
บน ดูหลอดให้ที่เขาจะเจาะจะแจ๊ะ
ที่ตำรวจเขา โอ้โห
มันสูงมากเลยอ่ะ
สูงอ่ะ สูงมาก
เอาลูกเอา
ๆ แล้วก็สวย
ทางมันเล็กนะ
มีครีมทาผิวด้วยแล้วก็สวยด้วย
อืม
ถ้าไม่ใช่บ้านตากอากาศก็น่าจะเป็นเหมือนรีสอร์ทอ่ะ
ด้วย
หมุยปะ ตรงนี้ทางนี่นะระวังนะ
รีสอร์ทเองน่ะคีรีปุระรีสอร์ท
น่าจะ เป็นอะไรแบบนั้นน้ำมนต์แกะหวีให้แม่ดิลูก
อ๋อเขาถึง เขาถึงแล้วนี่ไง
นี่โอ้โหเพื่อนตรงนี้ก็สวยค่ะ นี่
อันนี้เป็นรีสอร์ท
ตรงนี้ก็สวย
นี่สวยกว่ามันเนาะ
อ๋อตรงนี้สวย
จุดชมวิวเหมือนกัน
อ๋อไม่ปลดเครื่องเลยนี่
เปิดเทียงดู
นะ
ขออภัยนะ ถ้ากล้องมันแบบอันนี้ไปอันนี้มา เพราะว่าเราอยากให้เพื่อนๆเห็นแบบ real time เลย
รถลากแล้วขึ้นข้างบนแล้ว
รถเยอะมากครับเพื่อนๆ
ให้เห็นแบบ ทุกซอกทุกมุม ที่เราคิดว่าสวยแล้วหน้ามา เราจะถ่ายเพื่อนๆดูให้หมดเลย แต่มันสวยจริงๆ
แม่ถ้าเขาตัดหญ้าถากหญ้าออกก็ดีนี่ ต้นไม้ต้นไร่ไม่ให้มีเนาะ
อืม
คือแบบเราล้างรถมาแล้วคือตอนนี้ เกมค่ะ
เอาไปวางหนูไม่กินนะลูก
ดูได้ปั๊บ
ดูดป้าไปลูก
รถเราเกมเลยนะคะที่เราล้างมา
บ้านท่าแดงบ้านทางแดง
ใส่พี่เหรอลูก หนูอ่ะ
โอ้ย โอ้โห
เฮ้ยเด็กสอง
ตำนานขนมจีนหล่มเก่าคุณยายน้อย หลังวัดผาซ่อนแก้วโอ้น่าสนใจ เรายัง
โอ้ยกลุ่มเราเนี่ยว่ะ
เออ
กลุ่มเรา
กลับเหรอ
เออครับ
เราเจอกลุ่มเชฟเราด้วยนะคะ เป็นชมรมที่น่ารักมากนะคะ นิสัยดีมากเจอกันที่ไหนก็ทักทายช่วยเหลือกัน
ใส่นี่เลย
วันนี้เราพาน้องเชฟเรามาผาซ่อนแก้วนะคะ โอ้ย คือเหมือนเรากำลัง เดินขึ้นเขาหรือว่า อะไรเลยอะเพราะว่าเนี่ยเพื่อนๆดูข้างๆทางดิ เขาทั้งนั้นแหละเห็นปะ เนี่ยดูดิ นี่เห็นไหม เนี่ย เหมือนเราอยู่กลางเขาอะเห็นปะสวยจังเลย
เริ่มเจ็บละ
โอ้โหดูข้างบนนู่น ขึ้นไปข้างบนนู่นนู่น นู่น
โอ้ยิ่งขึ้นยิ่งสูงวะ
เนี่ยค่ะ สมกับที่เขาบอกยิ่งสูงยิ่งหนาวนะคะอันนี้ยิ่งสูงยิ่งเสียวนะคะ
ขึ้นไม่ไหวไงคันเนี้ย
คันดำ
ไม่ไปสักทีฮะ
ไป
โอ้มันจ่อกันติด
มันไปติดขือข้างบนนะ
ไปนู่น
ไม่ได้ขึ้นไม่ได้ไม่ได้
เราต้องรอนะคะ
จ่อกันไม่ได้ติดตูดไม่ได้ต้องขึ้นทีละคันเองสูง
เราต้องมีน้ำใจนะคะเพราะว่า บางคันเขาก็แบบ
ต้องให้ระยะกันเองนะ คันนู้นไปแล้วอ้าว
ต้องเผื่อระยะนะคะถ้าจะขึ้นเขาเพราะว่าเผื่อแบบเขาลื่นหรือเขาแบบ ไหลอะไรอย่างเงี้ย
ไปเป็นทิ้งเป็นช่วงกันไป
อะไรกันคะ เธออะไรคะ เห็นเขาไหมคะ เขา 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 เขา
ไม่ไหว
หยอกลูก ข้าวแกงหลักร้อยเอ้ยข้าวแกงหลักสิบวิวหลักล้าน
แพร
แกเหรอ
อะไรน้อง
วาหรอเว้ย
จะกินขนม
มามนหาแม่มนหาแม่
ก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋น
มันไปทางฝั่งนู้นนะ
มนจะไปยุ่งมัน
อืม
ขนมหน่อยสิ
ก็รู้หนูก็กินสิลูกอย่าเกกันสิ คือเพื่อนๆนะคะ ขอแชร์ประสบการณ์หน่อยค่ะมีลูกสองคนเป็นแบบนี้ไหมเนี่ย ตีกันทุกวันเลยค่ะ
มนนี่โคตรอร่อยเลยเอ้า แพรวา
เฮ้ยมีอันนี้ด้วยอะ
นี่โคตรอร่อย
มะละอะ
โคตรเลย
เนี่ยใช่ไหมต้นมะละเนี่ย
แม่เอง
โอ้ย
รักกินนกอ่ะ
เออ
เออกำลังมีลูกค่อยน้อยนึง
ไม่ใช่
แม่
นู่นมันละมีลูกแล้วว่ะ
กินนั่นแหละ
นี่ถ้าเกิดตอนขึ้นเขาตรงนี้นะคะต้องทิ้งให้ห่างกันเลยอะดูดิเขาแบบเขาทำให้ห่างกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะห่างกับรถ น้องเก๋งคันนี้นะคะ ตอนนี้รถเราไหลนะคะ ดับนะคะ เป็นประสบการณ์ที่ท้าทายมากค่ะ รถดับนะคะ รถเราดับค่ะเพื่อนๆ เนี่ยจอดตรงนี้ก็ได้นะเนี่ย แล้วเราก็เดินไปอ่ะ
เรา
น่ะ
ขึ้นไปไหนก็ไม่มีที่จอดอ่ะ เต็มอ่ะ
ที่จอด30 บาท
อีกแล้ว เสียวมากๆเลย
มอไซค์ไปแล้วมอไซค์
การที่รถมาติดตรงทางระหว่างขึ้นเนี่ยโคตรอันตรายและน่ากลัวเลยค่ะ ถึงแล้วค่ะนี่ เห็นยอดเจดีย์ไหมคะ นี
อืม่งามเลยแท้เนาะ
เพื่อนๆเห็นไหม
ทำไว้เป็นงามแท้
นี่ค่ะ
ดู
เพื่อนๆคะ เห็นไหมคะเห็นพระธาตุไหมคะ
เสียนเหยียบเมฆนะ
โอ้ย
เขียนว่าเสียนเหยียบเมฆ
ท่านอยู่ระหว่างท่ามกลางหมอกอะสวยมากเลยค่ะ
มันหลุด
โอ้โหเพื่อนๆคือแบบ พอใจแล้วค่ะ ซื้อหมวกให้เด็กสองคนนี้สิเนี่ย โอ้เพื่อนๆมันสวยมากนี่ ข้างทางค่ะร้านของฝากเต็มเลย
แต่ว่าซื้อลูกหัวเสือเปล่า
นี่ค่ะ
แต่ว่าเอาไหมลูกอ้าปากอยู่นั่นน่ะเอามาลูก
มนเนี่ย
แต่ว่าเอามา
แล้วถ้าซื้อให้แล้ววันนี้ใครไม่ใส่แล้วใครถอดนะ
เอาไหม
จะให้นั่งในรถไม่ให้ลง
ไม่มีที่จอดแล้วซ้อนกันไปอย่างนี้แหละจอดตรงนี้เสมอโอ้แฉะ
เมื่อกี้รู้สึกยังไงบ้างคะ ที่รถดับ
โคตรดี
<laughs> แม่บอกว่าใจคอไม่ดีนะคะ
โอ้มันจะไหล
เอาไงคะ คุณรู้สึกยังไงคะ
ไม่ไหลไม่ไหล
ไม่ไหลเขาบอกไม่ไหลแล้วค่ะแล้วรถดับอะคะรู้สึกยังไง
รถไม่มีแรง
รถไม่มีแรง เปล่าค่ะคนขับไม่มีแรงนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะว่าเราจะเจอเพื่อนน้องเชฟเราไหม แต่เมื่อกี้ลงไปแล้วหนึ่งคันใช่ไหม
สระบุรียังมาเลยนะ
ไหนก็ได้ แม่
ลงอีกแล้ว โอ้โห มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ
โอ้ไปจอดไหนกันนะเนี่ย
เออเราไปไหนแล้วล่ะ
มันไม่มีที่จอดเลย
เราก็ต้องตามเข้าไป
ไปแล้ว
เอาไปแล้ว
คนมาก่อนก็โชคดีไป
มันจี
นั่นไงทางออก
ไม่ออกเลยเหรอวนออก
โอ้ยควาย
มันไม่มีที่จอดก็ต้องวนออก
อืม
เฮ้ยอย่าเล่น
มันต้องบนจริงๆอะ
จะบวกเลขแล้ว
ทางออกอะ นู้นอะไปจอดนู่นกันนะเรียงเป็นแถวอะ
ข้างล่างมัน
โอ้โห แถวนี้ยังดีเนี่ย
ถูก
มันไม่มีที่จอดแล้วแม่
เออมันไม่มีหรอก
จอดข้างล่างมันเนี่ย
เออจอดข้างล่างก็ดี
เลย
แล้วเราก็เดินขึ้นมา
โอ้โห
โอ้โห แม่ดูยอดอันนั้นดิเจดีย์นั่นสวยมากเลยเนาะ
อืม
โอ้ มันอย่างก็
ตายแน่
ปากยักษ์เลยนะ ทางเข้าอะเนาะ
ไหนอะ
นะ ช่องประตูยังปากยักษ์อ้าไม่นะ
อ๋อ
อืม
ตอนนี้เราวนหาที่จอดอยู่นะคะ
ตายมึงออกกูเข้ากัน
มันไม่มีที่จอดเราคงได้ไปจอดข้างล่าง
เห็นดูบ้านเขานู่นคนละหลังเนาะ
มาแต่เช้า
อันนั้นไม่ใช่บ้านเป็นรีสอร์ท
รีสอร์ทเอง
What the
มันเช่านอนเป็นเดือนเดือน
นู่นนู่นนู่นรถวิ่งขึ้นวิ่งลง
heck?
ยอดเขา
อันนี้แหละที่จอดรถมีมั่งเนี่ยมันให้ไปเนี่ยฮะเนี่ย นู่นนะ น่าจะแบ่งเป็นสอง
โอ้ยฮัน
เสียบ
ขีด
นี่ออกกันแน่
อ้อมมาเนี่ย
โอ้ยฮันนี่ออกกันละ
อืม
เขาเสียบก่อนนะ
อืม
ต่อคิวกันเข้า
ดูทางลง
เนี่ยดูจอดมันไว้แปะปะปะไว้ยังได้เนี่ยเนี่ยเราก็จอดซ้อนมาก
โอ้ยดูห้องสวยอ่ะ
ไม่ได้ไอ้ห่าเขาจะออกมาให้เลย
สวยมากเลย
ดูเนี่ยมันกินที่จริงนะล่ะจอดนะ
นั่นเลย
เราอ้อมขึ้นเลย
เนี่ยจอดมากตรงนี้ก็ได้เนี่ย
มันได้ครับ
คุยด้วย
จอด
พ่อจะให้เขาเฉี่ยวรถพ่อเหรอ
ขึ้นไป ไม่จอดขึ้นไปทั้งสูง
ไม่ได
โอ้้
ตกเขาตายเลย
ย
นู้นที่ว่า
เออ
no no ค่ะ no no นะ
จ้องไว้ที่จะได้ไหม
ทั้งคู่เลย
อะไร
หรือมันกระจ้องไว้
ลูกตีกันอีกแล้วค่ะ
เขาก็น่าจะเสียบก่อนเรา
อืม
นู่นอีกคันหนึ่งตรงนู้นนะเนาะ
อืม
เพื่อนๆดูโอ้โหเห็นไหมคะ เห็นองค์ท่านไหมคะ เมฆบังเอ้ยหมอกบังแต่คือสวยมากค่ะ
โอ้โหคิด
เห็นไหมเห็นไหม สวยเนาะ
ลุงลัง
โอ้ใครที่ไม่เคยมานะคะต้องมานะคะ
อืม
นี่จอดห่างกันเกิน
อืม
อืมมัน
ไม่จัดระเบียบเลยอะ
ถ้าเนี่ยได้อีก
กลัวรถฟรีเนี่ย
อืม โอ้
ทางแบบ ขอแนะนำให้ทำทางให้ดีกว่านี้
จอดแล้ว
มันแนวเหรอ
คันนี้จะไปจะจอดว่าสีเขียวนะ
หน้ากำลังจะลง
ไปเขาเพิ่งจอด
จัดแก้
อืม แล้วก็จอดที่กว้างกันจริงเลยเนาะ
มาจากภูเก็ตนะคะ
เนี่ยดูเนี่ยมันกว้างนะเนี่ยมัน
เนี่ยนี่ได้อีกนะเนี่ยถ้าจอด
เออสองเนี่ยสองคันเนี่ยมันได้อีกเหรอ คนไม่หาที่จอดอ่ะเนี่ยดูหน่อยนี่จัง ไอ้พวกดูแลมันสวด
ลื่นนะลื่น
ทำไงดีอะ ขึ้นได้ไหม
น่าเบื่อไหนสองคนนี่จริงๆอ่ะ
โอ้โห ไม่น่า
ทำไงอะ กลัวลื่น โอ้โทษเพื่อนๆไม่เป็นไรลูกแม่เก่ง ลูกแม่ต้องขึ้นได้สิ นี่ไงลูกแม่ขึ้นได้เห็นไหม
มาตรงนี้อีกแล้วอ่ะขึ้นตรงนู้นอีก
มีไหม
อะไรลูก
รอลื่นนะเธอ นี่ที่จอดทำไงนะรอ
อืมอ่ะ
ขี่รถชมวิวเฉย
อืม
กินรถจบจบ
โนโนค่ะนี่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 
นี่รถจอด
เมื่อกี้ถึงว่าเนาะเขาลงทุนที่จะเดินมา
ต้องคุยมาว่าไม่มีที่จอดเลย
ร้องไห้ทำไมลูก
หาแม่มา
เอาอีกแล้วน้ำมนต์ทำอะไรน้องหรือเปล่าเนี่ย
หาแม่มา โอ้
ทำอะไรนะ
ไม่เอาอะหาแม่หาแม่ นี่ ดูคนนั้นจะตกแล้วนะคนนั้นจะตกตะบังจะตกเขานะ ไม่รู้เรื่องอะ อ่าไม่มีเลยโอ้ยคนนั้นเอาเลยเหรอ
ไม่มีครับ
หามเลย
นั่น
เจอแล้วเลยน่ะ
เราก็ต้องต่อไปเรื่อยๆ
โอ
ถ้ามุดมีคนออกเราไปก็คือ
้
ต้องวนน่ะ
คันเราก็จะได้
คราวนี้จะออกว่าเนี่ย
โอ้ยมันไม่ทันแล้วใครจะมาให้รอข้างหลังอีก
ขึ้นรถแล้วเพน
นี่ไง
แล้วข้างหลังเขารอเราล่ะเราได้แล้วค่ะ
นี่ได้ไปแล้ว มี ตั้ง
เราได้ที่จอดแล้ว
มาสองคันแล้ว พอมีก็มีตั้งทีที่นู่นก็มีอยู่
นี่เราได้ที่จอดแล้วค่ะ
โอ้
ที่จอดตรงนี้ไม่เฉดแฉะดีว่า
ย
นี่
ไป
โอ้ ดับยางรถเนี่ยมันต้อง โอ้โห
อะไรนะ
รถยางไม่ ยังไม่ดีอ่ะ
ต้องของเขาก่อน
ฟ้าไปไหนแล้ว
เขา
ไป
ประสบการณ์
ของข้าวอยู่ไหน
มาเร็ว
ตอนนี้แหละ
เอาเสื้อไปไหม
ตายแล้วนี่
เอาหมวกมาด้วย